ยินดีต้อนรับสู่ ท่องโลกนิทานเด็กน้อย โลกแห่งนิทานที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเรียนรู้ นิทานเรื่อง ช้างเกเรกับฝูงผึ้งและเม่น การละครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ มีช้างตัวหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมเกเร มันเดินเอางวงดึงกิ่งไม้ และใบไม้มาเหยียบย่ำ แล้วใช้แรงมหาศาลโยกต้นไม้ไปมา จนต้นไม้ใหญ่น้อยหักโค่น ลงตลอดสองข้างทางที่มันเดินผ่าน สัตว์ต่างๆในป่า ต่างหวาดกลัว และพยายามหลีกเลี่ยง การเผชิญหน้ากับช้างเกเรตัวนี้ วันหนึ่ง ช้างเกเรเดินมาถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่พ่อนกและแม่นกกำลังช่วยกันเลี้ยงดูลูกในรัง มันใช้งวงรัดและโยกต้นไม้นั้นอย่างรุนแรง จนลูกนกตกลงมาตายทั้งรัง โดยไม่ฟังเสียงอ้อนวอน ของพ่อนกและแม่นกเลย พ่อนกและแม่นกรู้สึกเสียใจ และโกรธแค้น แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ พอมันเดินผ่านต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ที่ฝูงผึ้งทำรังอยู่ มันก็ใช้งวงดึงรังผึ้งมา เพื่อจะเหยียบย่ำ ทันใดนั้นเอง ฝูงผึ้งจำนวนนับร้อย กรูกันออกมาต่อยที่ตาของช้างพร้อมกัน จนมันตาบอด ช้างเกเรเดินโซซัดโซเซ่ไปมา ด้วยความเจ็บปวดและมึนงง ในขณะเดียวกัน ฝูงเม่นที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ร่วมใจกันลงโทษช้างใจร้ายนี้ พวกเม่นพากันสลัดขนแหลมคม ทิ่มแทงหนังของช้างซ้ำเข้าไปอีก จนช้างตาบอด ได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ช้างเดินสเปะสปะไปตลอดทาง จนกระทั่ง พลัดตกหน้าผาตายอย่างน่าอนาถ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประพฤติที่โหดร้ายและไม่ยั้งคิด อาจนำพาไปสู่การลงโทษที่รุนแรง และความหายนะในที่สุด